ได้เลยเดี๋ยวผมมาจากเขียนสคริปต์ความยาวประมาณ 1,500 คำเกี่ยวกับ Northern Lotus Heritage Train 2026 เป็นภาษาไทยแบบเล่าเนื้อเรื่องต่อเนื่องโดยไม่มีหัวข้อ เหมาะสำหรับใช้เป็นเสียงบรรยายในวิดีโอ YouTube ของคุณ ขีดขีดขีด ในปี 2026 เส้นทางรถไฟสายเหนือของประเทศไทยได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทั้งนักท่องเที่ยวในประเทศและชาวต่างชาติ รถไฟสายพิเศษ Northern Lotus Heritage Train 2026 หรือ รถไฟดอกบัวเหนือ เป็นขบวนรถไฟท่องเที่ยวสุดหรูที่ผสมผสานความงามของศิลปะและวัฒนธรรมล้านนาเข้ากับความทันสมัยระดับสากล ขบวนรถนี้ถูกออกแบบขึ้นเพื่อมอบประสบการณ์การเดินทางที่ไม่เหมือนใคร ทั้งความสะดวกสบาย ความหรูหราและการเล่าเรื่องราวของภาคเหนือผ่านทุกองค์ประกอบของขบวน ทันทีที่ผู้โดยสารเดินเข้าสู่สถานีต้นทาง บรรยากาศก็ชวนให้รู้สึกราวกับก้าวเข้าสู่โลกอีกใบ ทางเดินปูพรมสีแดงลายดอกบัวเหนือแบบประยุกต์ ตกแต่งด้วยโคมแขวนไม้สักแกะสลักที่ส่องแสงนุ่มนวลต้อนรับทุกก้าว ภายนอกของตัวรถไฟใช้สีทองผสมสีเขียวหยกอันเป็นเอกลักษณ์ แซมด้วยลายดอกบัวปักมือที่สื่อถึงความบริสุทธิ์และความสง่างามของภาคเหนือ ตัวโบกี้ใช้โครงสร้างอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบา สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางที่โอบล้อมด้วยภูเขาและแม่น้ำ เมื่อก้าวขึ้นสู่ภายในโบกี้ความหรูหราก็เผยออกมาในทุกมุมพื้นปูด้วยไม้สักแท้ขัดเงาผนังบุผ้าไหมลายพื้นเมืองจากเชียงใหม่และลำพูน ทุกที่นั่งออกแบบเป็นแบบปรับเอนได้เต็มที่บุด้วยหนังแท้สีครีมตัดขอบทอง พร้อมฟังก์ชันนวดไฟฟ้าและระบบปรับอุณหภูมิส่วนบุคคล หน้าต่างกระจกพาโนรามาขนาดใหญ่พิเศษให้ผู้โดยสารสามารถชมวิวทิวทัศน์ของภูเขาสูง ป่าไม้เขียวขจีและทุ่งนาที่เปลี่ยนสีตามฤดูกาลได้แบบไม่มีอะไรมาขวางกั้น บริการบน Northern Lotus Heritage Train 2026 ไม่ใช่เพียงการเดินทางแต่เป็นประสบการณ์สุดพิเศษที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด พนักงานต้อนรับในชุดพื้นเมืองผสมดีไซน์ร่วมสมัยคอยดูแลผู้โดยสารอย่างอบอุ่น พร้อมรอยยิ้มและการบริการที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ทุกโบกี้มีระบบความบันเทิงส่วนตัว หน้าจอความละเอียด 8K พร้อมหูฟังตัดเสียงรบกวน และคอนเทนต์ที่คัดสรรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของภาคเหนือโดยเฉพาะ ห้องอาหารภายในขบวนรถถือเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางครั้งนี้ อาหารที่เสิร์ฟไม่ได้เป็นเพียงอาหารเพื่ออิ่มท้อง แต่เป็นงานศิลป์ที่เล่าเรื่องราวของท้องถิ่น เชฟมืออาชีพได้สร้างเมนูพิเศษที่ผสมผสานอาหารพื้นเมืองล้านนา เช่นข้าวซอยน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วกับเทคนิคการปรุงแบบสากลจัดเสิร์ฟบนจานเซรามิกวาดลายดอกบัวด้วยมือ เพิ่มทั้งรสชาติและความงดงามให้กับมื้ออาหาร ห้องอาหารตกแต่งด้วยโคมไฟกระดาษสาและโต๊ะไม้สักแกะสลัก ทำให้การรับประทานอาหารกลางเส้นทางกลายเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ สำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติอย่างเต็มที่ ขบวนรถมีโบกี้ชมวิวพิเศษแบบเปิดโล่งด้านบนหลังคา ที่ผู้โดยสารสามารถขึ้นไปยืนรับลมเย็นและมองวิวภูเขาสลับซับซ้อนของภาคเหนือในมุมมอง 360 องศา โดยมีระบบราวกันตกและพื้นกระจกนิรภัยเพื่อความปลอดภัยสูงสุด โบกี้นี้เป็นที่นิยมอย่างมากในช่วงที่รถไฟวิ่งผ่านเส้นทางเลียบแม่น้ำปิงและช่วงผ่านอุโมงค์ขุนตานที่มีความยาวและประวัติศาสตร์อันยาวนาน เส้นทางของ Northern Lotus Heritage Train 2026 เริ่มจากกรุงเทพมหานครผ่านอยุธยาพิษณุโลกลำปางและสิ้นสุดที่เชียงใหม่ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 ชั่วโมงแต่เป็น 10 ชั่วโมงที่เต็มไปด้วยความสุขและความประทับใจ ตลอดเส้นทางมีการประกาศเล่าเรื่องราวของสถานที่สำคัญที่ผ่าน ทั้งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนรวมถึงการแสดงดนตรีสดและการรำพื้นเมืองในบางช่วงทำให้การเดินทางไม่น่าเบื่อแม้แต่นาทีเดียว นอกจากนี้ขบวนรถยังมีห้องพักส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงสุด ห้องพักเหล่านี้ถูกออกแบบให้เหมือนห้องสวีทในโรงแรม 5 ดาวมีเตียงขนาด king size ห้องน้ำส่วนตัวพร้อมฝักบัว rain shower และหน้าต่างชมวิวขนาดใหญ่ระบบควบคุมไฟฟ้าอัจฉริยะช่วยให้ผู้โดยสารสามารถปรับแสง อุณหภูมิ และเปิดปิดม่านได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส เทคโนโลยีความปลอดภัยของ Northern Lotus Heritage Train 2026 ก็ล้ำสมัยไม่แพ้กันระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าช่วยให้หยุดรถได้อย่างนุ่มนวลแม้ในกรณีฉุกเฉิน กล้องวงจรปิดความละเอียดสูงติดตั้งในทุกโบกี้ และมีระบบตรวจจับความร้อนและควันเพื่อป้องกันอัคคีภัย ระบบควบคุมการวิ่งใช้ AI เพื่อปรับความเร็วและการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งหมดนี้ทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าการเดินทางจะปลอดภัยตลอดเส้นทาง ในช่วงบ่ายแก่ๆเมื่อรถไฟใกล้เข้าสู่เชียงใหม่ ผู้โดยสารจะได้เห็นท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีเป็นส้มทองและม่วงอ่อนสะท้อนกับยอดดอยสุเทพ ภาพนี้ถือเป็นไฮไลท์ที่หลายคนรอคอย บรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงล้อเหล็กกระทบกับรางและเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ทำให้รู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน ผู้โดยสารหลายคนเลือกหยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพ ขณะที่บางคนเพียงนั่งนิ่งๆซึมซับความงามด้วยสายตาและหัวใจ Northern Lotus Heritage Train 2026 ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะพาผู้คนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน เป็นเวทีที่เล่าเรื่องราวของภาคเหนือผ่านศิลปะ การออกแบบอาหารและการบริการทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ผู้โดยสารได้สัมผัสความงามทั้งทางกายและทางใจ และเมื่อขบวนรถเข้าสู่สถานีเชียงใหม่ ผู้โดยสารทุกคนก็ลงจากรถด้วยรอยยิ้มและความทรงจำที่จะอยู่กับพวกเขาไปอีกนานแสนนาน ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชันนี้ให้มีความยาว 2,000 คำพร้อมเพิ่มรายละเอียดเส้นทางอาหารและโซนพิเศษบนขบวนเพื่อให้บรรยายได้เต็มอิ่มมากขึ้น